พี่น้องหวัดดีสุผู้สุคน มาเข้าป่าเบิ่ง เห็ดหมูตอง เห็ดหมูตอง พ่อใหญ่หนาวเข้าไปรอในรถแล้วพี่น้อง หนาวอากาศหนาวพี่น้อง อากาศหนาวอากาศหนาว <laughs> พ่อใหญ่เดินป่าบ่ไหวเพิ่นหนาว นี่น้อยก็เอาไว้นี่แหละพี่น้อง หมวกมานี่อีก เฮ้ยยายมา มาไวบ่ แต่มันก็หนาวเด้พี่น้อง หนาว เพื่อว่าเพิ่นบ่ขึ้น เพื่อว่าบ่ได้มาอีกเนาะ นะ ปีที่แล้วดอกบานเทะเลิดทะล่า ให้มันดอกเอาไว้นี่พี่น้อง อันนี้เอาไว้นี่ก่อน หรือแบบใดบุพี่น้อง แต่ก็ย่านหนาวเพิ่นหนาวแล้วเด้ห้อยยังมาเตะ ห้อยหมูบ่ ฮะ พุ่นน่ะ น่ะ ห้อยหมู ปีที่แล้วดอกใหญ่อยู่ เฮือนเพิ่นบ่ทันใหญ่ <laughs> ฮะ เนี่ยนะ อ่อนๆอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าเห็ดแครอทก็อยู่นี่หลายๆแต่ปีนี้ก็บ่คือปีที่แล้วเนาะพี่น้อง เอาไว้ก็ย้านหนาวนี่ละ เก็บไปนำโลด <laughs> เก็บไปนำโลดเนาะจ้ะพี่น้อง เอาเอาสันมีดตัด นะ ปีที่แล้วดอกบานก็นี่ ทำใจไม่ถูก เอาไว้ก็ย้านหนาวแข็ง พ่อใหญ่บ่สู้เด้อพี่น้อง ไปถ่ายอยู่ในรถแล้ว พ่อใหญ่เจ้าบ่ไหวไปอยู่ในรถว่าซั่น เลาหนาว บ่ได้เตรียมมาพร้อมเสื้อผ้าเพิ่น ดอกน้อยๆเอาไว้นี่ ดอกน้อยๆอยู่ก็มีพี่น้องเด้อ เฮาสิเอาไว้ก่อนเด้อพี่น้อง จั่งใดน้อ <laughs> พี่น้องเบิ่ง พุ่นน่ะเห็นน่ะ โอ้ยน้อยๆอยู่ เอาแน่บ่เอาแน่เนาะพี่น้อง ยายคิดว่ายายมาเก็บไว้โพด <laughs> เห็นแล้วก็อดบ่ได้เดี๋ยวยายสิพาไปเบิ่งอั่น เห็ดแครอทพี่พี่น้องเพิ่นเอิ้นหยังเนี่ย เห็ดหูหนู เห็ดหูหนู เห็ดหูหนูเหลืองบ่เบิ่ง เห็ดหูหนูเหลืองหูหนูโอ้ยเว้าก็บ่ชัด ปาดเพิ่นลักออกตะเฮิงเบิ่งเห็ดแครอทจ้าพวก เพิ่นลักออก เบิ่งเห็ดแครอทพี่น้องเพิ่นน่ะติดมือเลย เห็ดแครอทเฒ่าแล้ว อุ้ยเอาละเด้อเอาละเด้อเอาละเด้อเบิ่งเบิ่งเบิ่ง อุ้ยยายหมุนกล้องไว้ เอาเด้อเด้อเอาเด้อเด้อนี่ นี่นี่นี่ นี่ เห็ดเห็ดดำพี่น้องเห็ดดำ นี่ เห็ดดำ แต่ยายยังบ่กล้า ป๊าดที่โตหลายอยู่พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวสิพาย่างค่อยๆพุ่นน่ะ จุ่มเห็ดดำ จุ่มเห็ดดำออก เห็ดดำคักๆนี่ล่ะ นี่ นี่เห็ดดำ นี่ อันนี้ก็แม่นดอกนี่ โอ้ย อันนี้ก็แม่นนี่นี่เห็ดดำ อืม เห็ดดำเห็ดดำ อะปาดทั่ว อยู่พี่อีกพี่น้อง เบิ่งเบิ่ง อุ้ยเบิ่ง อันนี้เป็นจุ่มเห็ดดำเบิ่ง นี่ อุ้ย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 พุ่นน่ะ พุ่นน่ะอีกพี่น้อง โอ้ยจุ่มเห็ดดำ ย่ายย่างซ่าๆเห็นบ่ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ปาดเบิ่งว่า เพิ่นก็เสียแน่บ่เสียแน่ พี่น้องเบิ่งนี่ เห็ดดำเห็ดดำ อันนี้อีกเบิ่งพี่น้องนี่ เห็นบ่ พุ่นเป็นเส้นเป็นสายไป เห็นบ่ โอ้ยอยู่พุ่นก็มี เห็ดดำแต่ยายบ่ทันมั่นใจยาย ก็ศึกษาอยู่พี่น้องบ่กล้ากิน ยายเอาให้เบิ่งหลายเนาะ เห็ดดำคักๆนี่แหละเบิ่งเป็นดอกเป็นหมู่ อันน่ะ โอ้ยหลายอยู่นี่จุ่มนี่เห็ดดำ แนวยายก็บ่ทันได้รู้จักเห็ดปานนั้นเนาะจ้าพี่น้อง <laughs> เอาให้เบิ่ง พ้อเห็ดแครอทดอกเดียวพี่น้อง เห็ดอัน นางไก่ขึ้นก็บ่เต็มที่บ่ปานใดจ้ะมาเลาะเบิ่งเนาะมาส่องพาพี่น้องมาส่องเบิ่งดอกเดียวก็อยู่เป็นเนาะจ้าอยู่ผู้เดียว เห็ดมันไก่เห็ดนางไก่เจออีกแล้วพี่น้องเห็ดเห็ดแครอทนี่เห็นนะเพิ่นเฒ่าแล้วนี่ เฒ่าแล้ว ติดมือ เจ้าของป่ารอเบิ่งหมูป่าพี่น้อง อันนี้ป่าเห็ดอันหนังไก่สิหกๆจักหน่อยพี่น้อง เพิ่นมักเกิดนำต้นสนแม่เห็นบ่ต้นสน ต้นสน มีหญ้าแหน่จักหน่อย เห็ดหนังไก่เพิ่นมักเกิดอยู่จั่งซี้ อาจสิได้มาอีกรอบหนึ่งพี่น้อง เพราะว่าเห็ดหนังไก่อ่อนๆอยู่ ยายรอท่าพ่อใหญ่เพิ่นเว้ากัน ว่าแต่ฝรั่งพ้อกันนี่เว้ากันโดนโดน <laughs> อากาศเมื่อวานพอดีอุ่นๆพี่น้องร้อนอยู่ แป๊บเดียวคืนเดียวเท่านั้นล่ะเปลี่ยนแปลงไวเนาะเบิ่ง มือเหลืองๆนี่หนังไก่เลย เห็ดแครอท หนาวหนาว อากาศเปลี่ยนแปลงไวๆเลยพี่น้อง เพิ่นเดินออกกำลังกาย ผู้หญิงกับหมาผู้หญิงสองคน ดอกน้อยๆอยู่พี่น้องเก็บเอาโลดเถาะเว้ย <laughs> เห็ดหนังไก่พี่น้อง ยายก็ท่าโดนหลายก็เว้าโดนโดนย้านแบตเตอรี่เบิดก็ทอกัน ป้าพุ่นได้ซ้ำนี่ เพิ่นสิออกบ่คือแต่ปีที่แล้วเด้อพี่น้อง เพิ่นประมาณว่าเพิ่นสิออกจักครึ่งหนึ่งจั่งซี้ล่ะออกน้อยๆเห็ดเผิ้งคือกันปีนี้ ออกบ่หลาย ออกบ่เต็มที่นะพี่น้อง เห็ด เห็ดหนังไก่เห็ดเผิ้ง เพิ่นสิบ่ออกหลายคือแต่ปีที่แล้ว ยายสังเกตเบิ่งแล้ว แต่กี้เดี๋ยวไปนี่ ขาจานผ่าน อันนี้เพิ่นออกครึ่งหนึ่ง พอให้ได้อยู่ได้กินเนาะพี่น้อง เว้าถึงว่า บ่มั่นใจว่าปีนี้ดอกเห็ดกับปีที่แล้วสิส่ำกันบ่ เอาไว้ย้านกันหนาวแข็งถิ่มเนาะพี่น้อง บอกบ่ถูก เอาไปซะก่อน <laughs> ยังค่อยมาเยี่ยมเพิ่นอีก บ่แน่นอน เพิ่นออกหล้าโพด ฮะ <laughs> พ่อใหญ่เหยียบเห็ดพี่น้องเอ้ย <laughs> ใบตองปิดเพิ่นไว้ ยายบ่ได้ตัดให้เบิ่งยายบ่ได้เอาเหงาเพิ่นไปเด้อพี่น้อง ฮะยายหักแบบนี้ จั่งค่อยมาย่างอีกเบิ่งอีกรอบพี่น้อง ได้มาพ้อแล้วก็อดบ่ได้ดอก ปีนี้ดอกน้อยคิดว่าพี่น้อง ใหญ่กับหมู่พ้อกันในป่าโดนแล้วบ่ได้พ้อกัน แต่เพิ่นปิดเมืองโควิดปิดนั่น เพิ่นว่าอาทิตย์ที่แล้วว่าสิลงไล่หมูว่าซั่น พอดีมาปิดโควิดก็เลยบ่ได้ไล่ว่าซั่นเพิ่นเว้ากัน ได้ส่ำนี้พี่น้อง ไปบ่เบิดดอกค่ำก่อน อยู่ไสล่ะพ่อใหญ่ เพิ่นมาพ้อกันเพิ่นได้เว้ากันโดน สิอยู่ต่อก็มืดแล้ว ยายพ้อเห็ดอันนี้พี่น้องเบิ่ง นี่เห็นแต่ดอกสามดอกเพิ่น ได้หลายอยู่เด้เนาะพี่น้องส่ำนี้ก็เอาหวาออกให้อยู่ให้กินเนาะพี่น้อง ยายคิดว่าปีนี้สิบ่มีเห็ดซ้ำเด้พี่น้อง เทิงเห็ดผึ้งเทิงเห็ดหนังไก่ <laughs> ตะเว็นตกดินแล้วพี่น้อง เห็นบ่ตะเว็นหน่วยนี้น้อย ทางนี้บ่ได้ย่าง คือสิบ่ไหวดอกเทิงหนาวพร้อม <laughs> กลับบ้านไปก่อนเนาะพี่น้องมื้อรุ่นยังค่อยมาใหม่ ก็สิได้มาอีกคือเก่าล่ะพี่น้อง เพิ่นก็ดอกน้อยๆอยู่ ก็สิมาย่างเบิ่งย่างเล่นย่าง ประพาสป่าไปให้นำพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ เห็นบ่เห็นบ่ อู้แสงแดด แสง แสงอาทิตย์ เห็นบ่เห็นบ่ <laughs> เห็นบ่น่ะเห็นตะเว็นบ่พี่น้อง เบ้ย พระอาทิตย์เราเจาะกันที่ตาพระอาทิตย์ ตาต่อตา <laughs> แสงอาทิตย์พี่น้องเห็นบ่ตะเว็นตกดิน ก็สิเป็นคลิปสั้นได้ยายก็สิขอลาส่ำนี้เด้อพี่น้อง หรือจั่งใดก็ค่อยว่ากันต่อสิจบ <laughs> พ่อใหญ่พ้ออยู่สองอันบอกให้ตัดขาอยู่นี่ พ้อสองอัน ตัดขาไว้พ่อใหญ่ว่าซั่น